มาครับทุกคนวันนี้อยู่กับ VLOG WEEK นะครับ มีการเตรียมตัว อีเวนต์ allenandheath นะครับ แล้วก็ยังมีไปทัวร์เชียงใหม่ แล้วก็ทัวร์กับ POLYCAT ด้วยครับจันทร์ครับ
วัน
กินข้าวกินกาแฟเรียบร้อยนะครับ วันนี้เรามี test light นะครับวันจันทร์ที่
เพราะ
สิบเก้า นี้เป็นการเปิดตัว Mixer New คิว ยู โฉมใหม่นะครับผม ใครที่พลาดเนี่ยก็ไปเข้าไปชมได้ที่ Facebook Sonos Rip Bar นะครับผม มาที่เช้าวันอังคารนะครับ ไปส่งคุณตู่แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ออฟฟิศนะครับ ตอนนี้ทุกคนเตรียมตัวกับงาน allenandheath ที่จะเกิดขึ้นในวันพฤหัสนี้นะครับ พิเศษสุดๆแน่นอนครับ อยากให้ทุกคนนะได้ไปทุกอีเวนต์ของ Sonos จัดเลยนะครับ เพราะว่าพวกเราพิถีพิถันในการจัดมากๆเลย วันนี้มี POLYCAT นะครับ แวะมา sound check ที่ร้านเสืออารีนะครับผม วันนี้มีใช้ Dynamic อี คิว ในตัว D-Light ด้วยนะครับ เพื่อขจัดย่านบางย่านนะครับให้ฟังสบายมากขึ้นนะครับผม
อาร์ตทอยอะไรเห็นว่าเลิกไปแล้ว
ตกเย็นนะครับมาประกอบรถเข็นเด็กให้เจ้ามินิครับ
พี่ น็อตเหลือ
เป็นไงครับน็อตเหลือ สองตัวยืนงงกันไปเลยนะฮะ ส่วนนี้ก็คุณซีชาร์ปครับกำลังอ้อนเลยครับผม ถึงเวลาโชว์ครับก็เวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนนะครับ วันนี้ได้ดอกไม้จากน้องกัดมาด้วยนะครับ ชอบแบบเริ่มมาครับ เช้าวันพุธแล้วนะครับ ใกล้เวลาเข้ามาทุกทีกับกับวันงาน allenandheath นะครับ ใส่ขาสั้นไปเลยคิดว่าที่สตูจะร้อนนะครับ แต่ว่าหนาวสุดๆไปเลยนะครับ เปิดแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ก็กำลังเตรียมตัวขึ้นลำโพงนะครับ นี่คือห้องพักของเหล่า staff Sonos นะครับผม เราอยู่กันที่สตูดิโอ G Village นะครับ ตอนนี้บรรยากาศที่ Front House ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางครับน้าภูมิครับหัวหน้า main หลักในโปรเจกต์นี้เลยนะเราก็จะเห็นว่ามีโปรเจคเตอร์ทั้งสองด้านนะครับทั้งซ้ายและขวาจะได้สลับกันได้นะครับ และในงานจะได้พบกับ คิว ยู ตัวเป็นๆด้วยนะครับเซอร์ไพรส์สุดๆมีวันงานนะครับขอมาเติมพลังกับคุณตู่นะครับเป็นบุฟเฟ่เกาหลีครับชื่อร้านว่าซัมยกซอนะครับอยู่แถวพัฒนาการมาครับเช้าวันจินครับ run through รอบสุดท้ายครับแล้วก็เตรียมตัวกันให้เรียบร้อยครับนี่คือธง allenandheath ครับปักไว้ที่หน้าทางเข้าเลยนะครับร้านกาแฟก็พร้อมให้บริการนะครับอันนี้ก็จานไม้มา test นะครับการโชว์ plug-in ใน เอส คิว นะครับผมก็งานก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับก็เป็นงานจัดแบบสไตล์อบอุ่นตามสไตล์ Sonos Rip Bar นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมงานนะครับก็หวังว่าจะถูกใจใครๆหลายๆคนนะครับรวมถึงเซอร์ไพรส์พิเศษในงานด้วยนะครับผมก็อยู่จนถึงเสร็จงานนะครับเตรียมตัวที่จะส่งคืนสถานที่ให้กับงานนะครับทีมงาน Sonos ก็เก่งกันมากทุกคนครับจัดงานภายในไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ <laughs> ทุกคนก็เหน็ดเหนื่อยแต่ก็คิดว่าทุกคนชอบในงานที่ตัวเองทำแน่ๆสำหรับผมแล้วอาทิตย์นี้ยังไม่จบครับเรามีเล่นที่เชียงใหม่ต่อครับกับพี่ๆ POLYCAT ครับก็นั่งเครื่องครับคุณแฟนมาส่งตั้งแต่เช้านะครับถึงเชียงใหม่ครับบรรยากาศก็อากาศกำลังดีมีฝนปรอยๆนะครับจะเห็นหมอกบนภูเขานะครับอะไรอย่างนี้แวะมากินโกเหลียงข้างๆสนามบินครับแล้วก็ต่อร้านกาแฟร้านประจำนะครับเข้างานมาเจอพี่ๆเดอะทอยกำลัง sound check อยู่นะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นคิวของผมนะครับ POLYCAT นะครับ วันนี้เล่นเร็วครับกลับมาอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปโชว์กันครับ
ไอ้บิ๊กบอยทอยเมื่อวานเป็นไงวะ
ถือเป็น Vlog Week ที่ยาวมากๆเลยครับก็จบแล้วครับทริปเชียงใหม่ก็ตื่นเช้ามากินอาหารเช้าที่โรงแรมแล้วก็ แวะกินกาแฟนะครับ กลับบ้านกินข้าวกับแม่แล้วก็ <laughs> ลาแล้วครับอาทิตย์นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับบ๊ายบาย